ทุกคนดูนี่สิเต่าอะไรสีสวยสวยเต่าจริงๆนะไม่ใช่เต่า เอ ไอ <laughs> เดี๋ยววันนี้ผมจะเปิดตัวสมาชิกใหม่ของบ้านถึงสองตัวด้วยกัน
ขับรถไปรับน้องแป๊บ
แทมแทมมาแววโอ้โหเร็วเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้ก็คือเอ๊ะอ้าวอะไรเนี่ยอ๋อ <laughs> มันมีฝาสองชั้นและนี่ก็คือสมาชิกใหม่ของบ้านเรานั่นเองอ่ะเดี๋ยวจะให้ส่องดูว่าหน้าตาน้องเป็นยังไงนะส่องดูซิมองเห็นหรือเปล่าอ่ะเหมือนจะมีสีขาวกับสีเขียวนะสองตัวหรือเปล่าเนี่ยโอเคได้เวลาเปิดตัวจริงๆแล้ว
เย้ถึงบ้านแล้ว
พอเปิดฝาปุ๊บน้องก็รีบปีนออกปั๊บเลยเป็นไงหน้าตาเป็นไงบ้างน้องตัวนี้คือเต่าญี่ปุ่น
น้อง
morph pastel crayon ก็จะมีสีที่อ่อนและลายชัดกว่าเต่าญี่ปุ่นแบบธรรมดาทั่วไปอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดตัวสมาชิกคนที่สองกันเลยดีกว่าตัวนี้ก็เป็นเต่าญี่ปุ่นเหมือนกันแต่เป็น
ก็ กว่า ตัว
morph paradox นี่ไม่ใช่เต่าญี่ปุ่นเผือกนะถ้าเป็นเผือกจะเป็นตาสีแดงสวยงามน่ารักไปอีกแบบแล้วเวลาเต่าเพิ่งเดินทางมาถึงบ้านเนี่ยแนะนำให้พักเต่าไว้ในที่ร่มก่อนอย่าเพิ่งเทน้ำลงโจกเลยนะเดี๋ยวน้องปรับตัวไม่ทัน
นี่ สวย อ่ะ อย่า
<laughs> ให้น้องอยู่อย่างนี้อย่างน้อยประมาณยี่สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วก็ค่อยๆเทน้ำใส่ให้น้องเพื่อนๆช่วยตั้งชื่อให้น้องสองคนนี้หน่อยสิตัวเขียวชื่ออะไรดีตัวขาวชื่ออะไรดีพิมพ์บอกในคอมเมนต์ได้เลยนะทุกคน
และ ตัว ส่วน
ใครที่สนใจเต่าญี่ปุ่นลายสวยๆแบบนี้ก็ทักไปสอบถามพี่หมูเขาได้เลยเขาเป็นกันเองมากเต่าซ่ามหาปลัยสกรูด
เนี่ย เต่าซ่ามหา